เมื่อไหร่จะนอน
มอนบุไปทำไม
หือ
มาไปทำไมแม่
ไม่ได้เปิดเอามันติด แล้วเมื่อไหร่ลูกจะนอน
มอนบุไปโทรศัพท์ทำไม
ไม่ได้เปิดค่ะลูกเก็บแล้ว ดึกแล้วลูกนอนได้แล้ว
โทรศัพท์ทำไม
ไม่ได้เปิดค่ะ
บัวได้โทรศัพท์ทำไม วันนี้โทรศัพท์แม่เอาอยู่ไหน
แม่เก็บแล้วค่ะ
ตัวไหนเหรอปูปู
เก็บแล้วค่ะลูก
เก็บเจลปูปู
นอนได้ยังคะ
ไม่นอน
ทำไมไม่นอนคะ
จะทำไหนหรอก
หืม
ทำไหนคุณแม่
น้องกันนั่งนอนทำอะไรอยู่คะน้องกันทำอะไรอยู่
น้องกันนอนมากับแม่
น้องกันนอนกับแม่งั้นน้องกันก็หลับสิคะลูก
ไปจับพ่อนอน
งั้นก็ท่อง หนึ่งถึงสิบ
นอน ทำทำสี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ดแล้วก็อะไร
ห้า
แปด
แปด
เก้า
เก้า
เก้าแล้วก็อะไร
ห้า
เก้าแล้วก็
หก
สิบ
ห้า
อ่ะท่องใหม่ one two three เลยเร็ว
one
one
ten
two
two three four five seven eight nine ten
วันอาทิตย์สี
ten สี่
วันอาทิตย์สีอะไร
สีแดง
วันจันทร์สี
สี สีเหลือง
อังคารสี
สีชมพู
วันพุธสี
อืมสีเขียว
พฤหัสบดีสี
สี สีชม
เก่งมากวันศุกร์สี
สีผ้า
วันเสาร์สี
วัน สีม่วง
เก่งมากตบมือตบมือ
ไหนที่ชมพูไหม
ก็วันอังคารสีชมพูไงลูก
โอ้
ใช่ไหม
ให้มาพูด ชาวบนนั้นค้าด้วย
จ้า
แต่วันนั้นค้าที่จะพูดพุทธมน
เออวันเสาร์สีม่วง แล้วไม่นอนแล้วลูกไม่นอนเหรอคะ
วันค้าด้วย
จ้า
วันนั้นค้าด้วยที่ชมพูด้วย
ได้
วันนั้นค้าที่ชมพู
วันอังคารสีชมพู
สีม่วง
จ้า
วันนั้นค้าที่ชมพูด้วย
วันอังคารสีชมพูด้วย น้องกันก็นอนนับหนึ่งถึงสิบไปเรื่อยๆเนี่ย
ห้า
เออ น้องกันจะได้หลับลูก ดึกแล้วลูกสี่ทุ่มกว่าแล้ว
Seven eight nine ten seven eight nine ten
Seven eight nine ten seven eight nine ten แล้ว one two three ไปไหน
เที่ยวไปแล้วว่าดูที่ว่าเอาไว้หมด
One two three four five six seven eight nine ten
ไม่มี
แล้วน้องกันไม่ท่องล่ะ
ไอ้นาแสนคำว่าคำว่าหมดหมด
นอนเลย
กระเป๋า
หลับพุดพุด
กระบาลที่กระเป๋าสมุดใช้นอนเรียนหมด